เช้านี้สำรวจแปลงผักกันบ้างครับ หลังจากที่ ไม่ค่อยได้โชว์ผักนานแล้วนะครับ ดูเลยครับ กรีนโอ๊ก พันธุ์วีเซอร์นะ เดี๋ยวผมจะเพาะพันธุ์คิบิ ผมชอบเมล็ดเปื่อยครับ มันสวยดี จริงๆแล้วไม่อยากเก็บเลยเนี่ย ถามว่าเก็บได้ไหม เก็บได้นะฮะ ผมเก็บทำสลัด สลัดโล ขายเป็นต้น ขายส่งไปที่ห้างด้วย เนี่ยฮะ นี่นะ แปลงนี้ เริ่มเก็บได้แล้ว แล้วก็จะมีแปลงนั้นโต๊ะมันจะเริ่มพัง ก็ต้องเก็บแล้วซ่อมโต๊ะใหม่ นี่ฮะ นี่ก็มีอีก เก็บไปใช้ไปบ้างแล้วนะฮะ หมายถึงว่าเก็บได้เก็บใช้บ้างไปแล้ว มีเลดบ้าง เลดนี่เป็นเมล็ดเปื่อยนะ เนี่ย ก็โอเคอยู่นะ มันเปื่อยสายพันธุ์ไหนผมก็จำไม่ได้แล้ว ผมไม่ได้จำสายพันธุ์นอกจาก ไอ เป็นเมล็ดเคลือบเนี่ยฮะ ก็ใช้ได้อยู่นะ ก็ สดหวานกรอบปลูกเอง นะครับ ก็มีลงในโรงเรือนนี้ก็เริ่มกำลังปลูกใหม่ มียุบไปบ้าง มีซ่อมบ้าง นะครับ ตอนนี้หน้าแล้ง ก็คือฝนไม่ตกก็ดีหน่อยนะครับ เพราะว่า เราปลูกกลางแจ้งได้เลยนะสำหรับใครที่ยังไม่ต้องทำโรงเรือนนะนี่ก็เป็นพวกคอส นี่ฮะพวกคอส อันนี้ก็เก็บจนแหว่งไปบ้างแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวก็จะเติม เนี่ยพวกคอส อัตราส่วนการปลูกคอสก็ น้อยกว่า green oak นิดหน่อย เพราะคอสนี้ก็มี ลูกค้าทานเยอะ นี่ฮะ โตขึ้นแล้วมาฮะใช้ได้แล้วเนี่ย ประมาณนี้กำลังดีฮะ เก็บประมาณนี้กำลังดี โอเค มีสองโรงก็จะต้องทำปลูกอยู่นะข้างในปลูกนั่นอยู่เนี่ยก็มีข้างหน้า นะครับ ก็โอเค ใครสนใจก็อยากจะปลูกเป็นก็ทักมาได้ครับ ผมบอกสอนให้ด้วยนะครับนี่ อุปกรณ์ปุ๋ยผมก็มีคนซื้ออยู่ <laughs> นี่ผมปลูกกลางแจ้งเลยไม่มีหลังคาหรอกฮะ นี่อยู่ นี่เป็นเมลอน เมลอนผมก็ยังปลูกอยู่ฮะ แต่ว่าไม่ค่อยดูมันก็ตายนี่ฮะ นี่ก็มีอยู่บางกล่อง นู่นก็มี นั่นก็มี ลงนี่ก็มี มี คนเดียวนะเนี่ย ถ้าทำจริงๆจังนี่ก็มี นี่ก็มีขึ้นช่ายนะขึ้นช่ายปลูกไว้ใช้ เขียวอีเลย ปุ๋ยเยอะนะครับ โอเค